สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป.4 อีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะสอนเรื่องนะคะหน่วยที่ 2 การบวกจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และ0ค่ะนักเรียน สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมทุกครั้งเลยนะคะ 1. หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ 2. แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ 3. สมุด ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัดค่ะนักเรียน ค่ะในการเรียนทุกครั้งนะคะจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะ โดยการเตรียมความพร้อมของเราก็คืออะไรคะนักเรียน การท่องสูตรคูณค่ะ จะต้องท่องเบาๆนะคะ ค่ะ เรามารู้ความหมายของการบวกก่อนนะคะ การบวกหมายถึงการนำจำนวน2จำนวน หรือหลายจำนวนมารวมกันนะคะ ผลที่ได้เรียกว่าผลบวกหรือผลรวมค่ะ การบวกนะคะ การบวกจำนวนนับ2จำนวนในแนวตั้งทำได้โดยนำจำนวนที่อยู่หลักเดียวกันมาบวกกันนะคะ ถ้าผลบวกในหลักใดครบ 10 หรือมากกว่า 10 ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้ายมือค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องการบวกจำนวน2จำนวน กรณีการบวกที่มีการทดค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ นั่นก็คือ 158,623 บวกกับ 275,124 เท่ากับเท่าใดนะคะ เราไปดูขั้นที่ 1 เลยค่ะนักเรียน ขั้นที่ 1 นะคะ เราต้องทำการบวกกันที่หลักไหนก่อนคะนักเรียน หลักหน่วยค่ะ ซึ่งหลักหน่วยของตัวบวกนะคะของตัวตั้งนั่นก็คือเลข3นะคะ เอาไปบวกกับตัวบวกก็คือเลข 4 ใช่ไหมคะ คุณครูทำตัวเลขสีแดงให้แล้วนะคะ เราจะได้3บวก4เท่ากับ7นะคะ แล้วก็เขียน7ไว้บรรทัดถัดไปเลยค่ะ ขั้นที่2นะคะ เราทำการบวกกันที่หลักถัดไปนะคะ หลักถัดจากหลักหน่วยก็คือหลัก10นะคะ คุณครูทำตัวเลขสีน้ำเงินให้แล้วนะคะ2บวก2เป็น4ค่ะ แล้วก็เขี เลข4ลงไปเลยนะคะ ขั้นที่3นะคะ เราทำการบวกกันที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยก็จะเป็นเลข6นะคะ บวกกับเลข1เราก็จะได้เป็น7ค่ะ เขียนไว้เลยนะคะ ขั้นที่4นะคะ ทำการบวกกันที่หลักพันค่ะ หลักพันคุณครูใช้ตัวเลขสีชมพูนะคะ เราจะได้8บวก5เป็น13นะคะ ใส่3ทด1ไว้ที่หลักหมื่นค่ะ ขั้นที่5ค่ะ ทำการบวกกันที่หลักหมื่นนะคะ เราก็จะได้5บวก7เป็น12ใช่ไหมคะ บวกตัวทด1เป็น13เราก็ใส่3ทด1ไว้หลักแสนค่ะ ขั้นที่6ค่ะ ทำการบวกกันที่หลักแสนค่ะ เราก็จะได้1บวก2เป็น3นะคะ3บวกตัวทด1เป็น4นะคะ เขียนเลยค่ะเลข4ที่หลักแสน ดังนั้นนะคะ 158,623 บวก 275,124 เท่ากับ 433,747 ค่ะ ไปดูตัวอย่างที่1กันเลยนะคะนักเรียน 365,578 บวก 435,387 นะคะ วิธีทำนะคะ เราก็เขียนตัวตั้งก่อนเลย ตัวตั้งก็คือ 365,578 นะคะ แล้วเป็นวิธีบวกใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนเครื่องหมายบวกนะคะ บวกกับอะไร บวกกับ 435,387 ค่ะ แล้วเราก็ขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้ตรงตัวบวกนะคะ ทำการบวกกันเลยค่ะ เราจะเริ่มบวกกันที่หลักหน่วยนะคะ เราก็จะได้8บวก7เป็น15นะคะ ใส่5ทด1ที่หลักถัดไปนะคะ7บวก8เป็น15นะคะ บวกตัวทด1เป็น16นะคะ เราก็เขียน6ทด1ที่หลักถัดไปนะคะ5บวก3เป็น8ใช่ไหมคะ8บวก1เป็น9ค่ะ เขียนเลข9ไว้เลยนะคะ ต่อไปบวกกันที่หลักพันค่ะ5บวก5เป็น10นะคะ ใส่0กด1ค่ะ6บวก3เป็น9ใช่ไหมคะ9บวกตัวที่1เป็น10นะคะ ใส่0ทด1ที่หลักถัดไปนะคะ3บวก4เป็น7นะคะ บวกตัวที่1เป็น8นะคะ เราก็จะได้ 365,518 นะคะ บวก 435,387 เท่ากับ 800,965 ค่ะนักเรียน ได้ไหมคะง่ายๆเนาะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่2นะคะ เราก็จะได้ 519,724 บวกกับ 38,162 เท่ากับเท่าใดนะคะ วิธีทำนะคะ เขียนตัวตั้งก่อน 519,724 บวกกับ 38,162 ค่ะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ แต่ละหลักให้ตรงกันนะคะ ตรงกันก็ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ตรงหลักเนาะ เริ่มบวกกันที่หลักหน่วยเลยนะคะ เราจะได้4บวก2เป็น6ค่ะ2บวก6เป็น8นะคะ จะลงไปเลย8 7บวก1เป็น8นะคะ เขียนเลข8ไปเลยนะคะ9บวก8เป็น17นะคะ ใส่7กด1ที่หลักถัดไปนะคะ1บวก3เป็น4ใช่ไหมคะ4บวกตัวที่1เป็น5นะคะเขียนเลข5ไปเลยนะคะ หลักสุดท้าย5บวก0เป็น5นะคะ เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ เราจะได้ 519,724 บวก 300,000 ผิดค่ะ 38,162 เท่ากับ 557,888 ค่ะ ได้คำตอบเหมือนคุณครูไหมคะ ปรบมือให้เลยค่ะ นะคะ ของฝากประจำวันนี้ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 24 ถึง 25 ค่ะ 2 หน้าค่ะนะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เรียนอย่างมีความสุขนะคะ แล้วพบกันชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ